สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาขายตัวนินจาเซิร์ฟเวอร์ห้าสิบเก้านะครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากำลังจะหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมก็จะประมาณนี้ ก็จะมาดูของในตัวนะครับผมก็จะมี ตัวเสื้อนะครับ อันนี้คือเป็นเซตหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็คือทำเป็นไลท์พ่ายนะครับผมก็จะมี สิบสาม กับ สิบเอ็ด นะครับ สิบสาม สองชิ้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น สิบเอ็ด สามชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น ประดับหนึ่งร้อยแปดนะครับผมก็คือทุกชิ้นก็จะมีชิ้นเดียวที่บวกแปดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นบวกสิบนะครับผม ส่วนมีดจะเป็นมีดหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสิบสี่นะครับผม ปีกก็จะเป็นแข็งแรงกับ Talent Up นะครับ ก็คือเอาไว้เวลนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีปีกอีกไหม อ่ะ แล้วก็จะมีปีกหนึ่ง ลดหย่อนหนึ่ง อันนี้ก็ไปทำต่อได้ครับ แล้วก็จะมี ปีกห้านะครับผม ปีกแดง อันนี้ก็ไปขัดเกลาเพิ่มเอาครับผม ส่วนตัวในตัว เดี๋ยวดูกระจกเสือหยวนก่อน ก็จะมีกระถางนะครับ เสือหก แล้วก็กระถางหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแปดเก้าผสมกันไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูแฟชั่นนะครับผม ตอนนี้ค่าเสน่ห์สามร้อยสามสิบหกนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีคุมประมาณนี้ครับ แล้วก็มีปีกแดงนะครับ นี่ เท่ๆครับผม ส่วนอาวุธก็จะประมาณนี้ครับ หมวก ประมาณนี้ครับ ส่วนเสริมคุมนะครับ ก็เสื้อก็ยี่สิบเจ็ด ปีกสามสิบเจ็ด อาวุธยี่สิบเก้า ส่วนหัวก็ห้าสิบสี่ แล้วก็กอสำนักครับ สิบ นะครับผม ของเซียน บรรลุเซียน ตอนนี้บรรลุเซียนอยู่สิบสองนะครับ แต่ว่าไอเนี้ย ผมไม่แน่ใจนั่น ถ้าอัพ น่าจะขึ้นสิบสามอยู่นะ อันนี้แต่ว่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ก็จะแต่ส่วนของเซียนก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีสิบสองเนี่ยครับ ตามนี้เลย นี่ครับ ข้างในร่างทอง แยกจิต จันทานะครับ ก็ชะตาก็มีสิบสองอีกข้างในครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวดูของในคลังก่อน นี่ครับ หินไกลล่าง ยี่สิบ แล้วก็จะมีพวก นี่ครับ ตำรา สองชิ้น อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวลืมเลย ดู skill ก่อน skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ตีเจ็ดเป้าด้วย อันนี้คืออัพเต็มนะ ลมปานก็ประ ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างในก็ลมทะยานก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ในตัวของที่มีให้ ปีกสี่ก็มีสองอันครับ ก็ไปทำต่ออีกอันหนึ่งครับ ไปทำ พี เค ก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ